ซึ่งตึงนั่นคือปัญญาอ่อน สลิดดกนั่นก็คือแรด แฮ่นนั่นก็คือร่าน ส่วนง่าวนั่นก็คือโง่ เซอะนั่นก็คือเซ่อ ควายสตวงคือกระบือถวายเจ้าที่
มีเอฟซีถามข่อยมาอยู่ เจ้าบ่ฮู้จักบ่ของมีประโยชน์อิหยังก็เพิ่นว่า อาหารครบห้าหมู่นะ เจ้าบ่ฮู้จักบ่ เจ้าคือบ่หาให้ลูกกิน
บ้านนอกเขานะครับ บางทีมันก็บ่ครบกันทุกคนดอก
จักข่อยสิบอกจังได๋เนาะ ฮู้จัก แต่เด็กน้อยมันบ่ฮู้ดอกว่าห้าหมู่หรือบ่ห้าหมู่นะ มันบ่กิน เข้าใจบ่ เออ มันอยากกินแต่แนวมันอยาก เจ้าเข้าใจหรือยังบัด เราโตแล้วจ้า เราไม่ใช่เด็ก เราแก่แล้วด้วย เรารู้ เพราะว่าเอฟซีมาหาของอันมีประโยชน์ครบห้าหมู่ให้ลูกกิน
ยังบ่
เอฟซี เจ้าบ่ฮู้จักบ่ อาหารครบห้าหมู่น่ะคือหยังให้ลูกกิน มันถามข่อย ข่อยบ่ฮู้ ข่อยฮู้แต่ว่ามันกินได้ ให้มันกินนั่น ก็ข่อยอาจจะครบหรือบ่ห้าหมู่แต่มื้อ คนเฮานี่สิไปกินแต่ละมื้อครบห้าหมู่ ห้าหมู่ ห้าหมู่ คู่มื้อนี่ เจ้าฮู้บ่มันใช้เงิน
ถ้าผู้มันมีมันก็เฮ็ดได้
แม่น มันก็บ่ได้แพงดอก แต่มันก็ซื้อจิกซื้อแจ๊ก
บอกง่ายๆ นะ มันก็จะบ่มีคนกินปลาแดกดอก คันมีแต่คนรวยอะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ร้านปลาแดกก็บ่ได้ขายกันล่ะ
ปลาแดกก็แพง แต่ว่ามันบ่แพง อาหารครบห้าหมู่นะ เจ้าบ่ฮู้จักบ่ เจ้าคือบ่หาให้ลูกกิน ฮู้จัก เอฟซี เจ้าบ่ฮู้จักบ่ อาหารครบห้าหมู่น่ะคือหยังให้ลูกกิน มันถามข่อย ข่อยบ่ฮู้
อีผีจี้ปอดจี้หน้ามึงเอ้ย อีห่าไฟไหม้ปอดไหม้ไส้มึง